นะคะก็เป็นการเกษตรกรรมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นใช้ภูมิปัญญาใกล้ตัวเลยนะคะปกติแล้วเราจะเห็นเวลาเขาไปเก็บรังไข่มดแดงจะไปเก็บกันตามป่าใช่ไหมคะก็ลองส่องๆดูตามต้นมะม่วงเจอหรือเปล่าก็ไปเก็บกันมาแต่ว่าเจ้านี้ที่จังหวัดตรังนะคะเขาปลูกต้นมะม่วงเยอะค่ะเลี้ยงมดแดงซะเลยเลี้ยงเอาไข่มดแดงบอกว่าจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับใครในป่านะคะดูเจ้านี้กันหน่อยนะคะประสบความสำเร็จค่ะในการหาไข่มดแดงเนี่ยนะคะกำลังเป็นอาหารชั้นสูงอย่างที่คุณวิภาพรเคยว่าเอาไว้เพราะว่าอยู่บนต้นไม้เนี่ยรังเจอแล้วนะคะนายอาคมคอนชาตรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังเขามีแนวคิดการเลี้ยงมดแดงทำมา สามสี่ ปีแล้วค่ะรอบบ้านของเขาเนี่ยเนื้อที่กว่าเก้าไร่ก็ปลูกมะม่วงเอาไว้กว่าสี่สิบต้นนะคะแล้วก็วิธีการเขานำปลาย่างเศษเนื้อหรือว่าปลาที่ตายในบ่อมาผูกติดเอาไว้กับต้นไม้จะได้เป็นอาหารล่อแล้วก็เลี้ยงมดแดงค่ะใช้เชือกขึงเอาไว้จากต้นมะม่วงต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งต่อๆกันนะคะจะได้ทำเป็นทางเดินให้กับมดแดงช่วยประหยัดเวลาในการเดินบนพื้นดินจะได้ไม่มาถูกสัตว์ประเภทอื่นรบกวนนี่ปลูกมะม่วงไม่ได้เอามะม่วงปลูกให้มดแดงมาอยู่นะคะปัจจุบันก็มีเกษตรกรจากหลายตำบลเดินทางมาศึกษาดูงานนำกลับไปเลี้ยงแล้วก็สร้างรายได้เสริมกันแล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนด้วยไม่ต้องไปซื้อหากันละค่ะปลอดภัยจากสารเคมีด้วยแต่ต้องยอมรับบางทีเจ็บตัวไปบ้างเหมือนกันนะคะเวลาแยงไข่มดแดงแล้วมีมดแดงออกมากัดจำนวนมากแต่ว่าต้องใช้ความอดทนค่ะแล้วบอกว่าไม่ย่อท้อนะคะไม่กลัวด้วยกัดไปเถอะค่ะ <laughs> จะเลี้ยงต่อไปนะคะเพราะว่าประสบความสำเร็จนะคะเห็นมดแดงขยายรังเพิ่มขึ้นต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ห้าถึงแปด รังบนต้นมะม่วงต้นใหญ่นะต้นเดียวคิดดูสิคุณวิสยองเหมือนกันนะ
โอ้โห โอ้ แปดรังเลยฮะ
<laughs> ต้นมะม่วงต้นหนึ่งต้นเล็กๆก็ สองถึงสี่ รังเข้าไปแล้วนะคะต้นใหญ่เนี่ยค่ะจะแยงไข่มดแดงได้เกือบหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
โอ้โห คือผู้ใหญ่อาคมเนี่ยเล่าว่าแต่เดิมฮะเวลาที่อยากจะกินไข่มดแดงเนี่ยต้องออกไปหาในป่าธรรมชาติ หลายครั้งนะครับก็ไม่ทันชาวบ้านเขาเพราะว่าก็ไปแย่งกันหาครับ หากว่าจะซื้อกินก็กลัวว่าเดี๋ยวจะใช้สารเคมีในการกำจัดมดแดงอีก เลยมองเห็นว่าในสวนหลังบ้านครับมีต้นมะม่วงอยู่หลายต้นเลย มีมดแดงทำรังอยู่หลายรังด้วย เลยมีแนวคิดครับว่าเลี้ยงมดแดงไว้กินเองซะเลย พยายามให้น้ำอาหารจนกระทั่งครับมีรังมดแดงเนี่ยมากขึ้น เหลือจากบริโภคในครัวเรือนแล้วนะครับยังขายได้ในราคากิโลกรัมละ สามร้อย ถึง สี่ร้อย บาทด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะนะฮะหน้าแล้งปีนี้มดแดงเนี่ยมาทำรังเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่าด้วย เนื่องจากว่ามีแหล่งน้ำแล้วก็อาหารที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าป่าธรรมชาติ ก็ทำให้มีรายได้นะครับในช่วงหน้าแล้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้
ผมเคยเห็นมีคนที่ว่าเขาแบบเลี้ยงแบบนี้ เขาเอานี่ฮะเอาเนื้อปลาทูมา
อืมมาล่อ
ผสมกับข้าว
อ๋อ
แล้วก็ล่อไว้ มดก็มากินมันก็ขึ้นทำรัง
โอ้ถ้าเป็นบ้านนี่ฉันเจอรังเดียวก็วิ่งหนีแล้วค่ะ
เป็นไงฮะ เดี๋ยวกลัวมันกัดนะเอาแพ้
กลัวมดแดงแพ้ อ๋ออันนี้เลี้ยงเลย
เลี้ยงเลยขายได้ราคาสูงนะฮะ